iFulfillment ผู้ช่วยธุรกิจออนไลน์ ส่งสินค้าถูกต้องครบถ้วนทุกออเดอร์ ด้วยระบบจัดการคลังสินค้าที่เชื่อถือได้ พื้นที่รองรับสินค้าขนาดใหญ่ พร้อมสำหรับการพัฒนาของธุรกิจของคุณ ด้วยทีมงานที่มีความเป็นมืออาชีพ ตั้งแต่รับฝากสินค้า เชื่อมต่อระบบการขาย แพ็คสินค้าตามคำสั่งซื้อ พร้อมบริการจัดส่ง iFulfillment มีพื้นที่ให้บริการสำหรับสินค้าควบคุมอุณหภูมิ เราแพ็คด้วยใจทุกออเดอร์ Double Check ก่อนปิดผนึก มีระบบ CCTV ระบบคัดแยกที่รวดเร็วและแม่นยำ มั่นใจได้ในความถูกต้อง และบริการ iDelivery เลือกขนส่งตามใจคุณ จัดส่งทั่วไทยในวันถัดไป หรือส่งด่วนภายในวัน มีบริการเก็บเงินปลายทาง COD มีระบบเชื่อมต่อกับผู้ใช้ เช็คสถานะสินค้าได้ทุกเวลา iFulfillment เติมเต็มทุกธุรกิจของคุณ